สวัสดีจ้าพี่น้องตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้สาวหม่องกะมาอัปเดตบรรยากาศฝนตกตั้งแต่มื้อวานจนฮอดตอนเช้านี่พี่น้องกำลังหยุดจ้าตอนตกใหม่ๆน่ะฟ้าขาดเลยพี่น้อง สาวหม่องตื่นเต้นหลายมื้อวานนี่เนาะอั่นฟ้าแหล่มาฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ยฝนตกคักตกแน่ตกแบบบ่หยุดบ่ยั้งเลยจ้า คือฟ้ารั่วคือเทวดาเทน้ำลงมาเลยพี่น้องโตนมาเบิดทีบเลยจ้าคราวเดียวน้ำท่วมเลยพี่น้อง แต่ก็บ่ถือว่าท่วมคักดอกจ้าเพราะว่ามื้อวานนี้สาวหม่อง เบิ่งข้าวอยู่ตะตัดหญ้าอยู่เนาะพี่น้องเบิ่ง บ่มีน้ำพอหยดเลยจ้ะน้ำหยดเดียวก็บ่มีเลยไร่นาแบบดินแห้งเลยพี่น้อง แบบดินมันเป็นแห้งแบบฝนมันตกมาพอพรมๆพอหญ้างามนะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ถึงว่าได้ขังน้ำ บัดตื่นเช้าขึ้นมาน้ำในไร่นานี่ขาวโพลนเลยพี่น้องดีใจหลายนี่ล่ะชีวิตของชาวนาเนาะเฮ็ดอั่นนาปีนะอั่นชาวนาบ้านเรานะพี่น้องรอน้ำฝนอย่างเดียวบัดนี้ฝนก็ตกมาให้เนาะ ชีวิตชาวนาชาวไร่ ก็ ดีใจเป็นภาพบรรยากาศ ทุ่งนาข้าวเขียวมีน้ำแช่ก็สิได้ใส่อั่น ปุ๋ยฉีดน้ำหมักแล้วพี่น้อง เมื่อคืนนี้นอนฟังเสียงฝนมีแรงมีแรง ฝนตกเบิดคืนพี่น้องตกแรงแล้วก็รินเบิดคืน เห็นอั่นพี่น้องอยู่ในบ้านเพิ่นมาอั่นจับปลาบืนอยู่จ้าปลาบืนออกสร้าง ออกสระ พอดีแล้วมื้อนี้สาวหม่องสิได้สามข้าวพอดีลกกาหว่านกาไว้พี่น้อง ดีใจหลาย ตกมามื้อเดียวน้ำเต็มไร่นาเลยจ้ะ เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆให้พี่น้องเบิ่งประมาณหกโมงเช้านี่ละพี่น้องตีห้าน้อยๆใกล้สิหกโมงนี่ละที่สาวหม่องลงมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง คาดว่ามื้อนี้ก็สิตกอีกอยากให้ตกอีกเพราะว่าน้ำก็สิได้หลายกว่านี้ เพราะว่าน้ำแช่ข้าวบ่มีน้ำแช่ข้าวมาโดนหลังจากฝนทิ้งช่วงไปกะตั้งโดนพี่น้องบ่แม่นโดนค่อยๆมันก็บ่แม่นว่าทิ้งช่วงไปเลยจุดปุดดอกจ้ามันก็รินพรมมาแหน่แต่ก็บ่มีน้ำขังเพราะหญ้างามนะพี่น้อง บัดนี้มาเถอะบัดนี้น้ำ น้ำหลายแล้วอยากให้ตกมาอีกเทื่อนึง มีแต่น้ำฝนล้วนๆเลยนะจ้าตกมาคราวเดียวน้ำ เต็มเลยจ้าน้ำทั่วไร่เบิดเลย แต่ว่าบ้านสาวหม่องบ่ท่วมเนาะอันสาวหม่องก็ตื่นแต่เช้าสาวหม่องก็เบิ่งคลิปแม่ต้อยเนาะแม่ต้อยไอ้อุบลคนน้ำยืนนะพี่น้องอัน น้ำบ้านเพิ่นท่วมรอบสองแล้วเนาะฝนตกคักตกแน่ ตกดีอีหลี อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านสาวหม่อง ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องอัปเดตสถานการณ์ฝนตกซื่อๆจ้าสาวหม่องดีใจตื่นเต้น ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันบ่มีน้ำเลยเนาะมื้อวานนี้แห้งไปเบิดมื้อนี้ตื่นขึ้นมาผิดคนละฟ้ากับเหวเลยจ้าน้ำหลาย สุดยอดเลยจ้าข้าวกำลังงามพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องนำแหน่เด้อถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆสาวหม่องก็ฝากไว้นำแหน่เด้อจ้าสาวหม่องก็ปิดคลิปไปกับภาพบรรยากาศทุ่งนาข้าวสีเขียวนี่เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า